เอาล่ะแล้วในคลิปนี้ผมก็จะมาโปรโมทให้พี่ซีนะครับ ซึ่งผมก็หลังจากผมหายไปนานหน่อย เพราะว่าผมไม่ได้ทำคลิปเพราะว่า เรากำลังคิดในใจของผม เพราะว่าไม่มีใครสนใจดูช่องผมเลย ผมก็ทำให้ผมอารมณ์ไม่ดีอยู่ ไหนๆแล้วก็มาโปรโมทให้พี่ซีก่อนดีกว่า ช่องนี้อาจจะทำเกี่ยวกับ เดี๋ยวรู้ เอ้ย ไปที่นี้เลย วิดีโอก็อย่าเพิ่งสนใจก่อนดีกว่าเนาะ แต่ช่องของพี่ซีจะทำเกี่ยวกับไอ้นี่ โอ้โห เป็นหัวส้วมเลย what the fuck สุดติง ผมน่าสนใจเนาะ ผมชอบว่ะ แต่ผมว่า แต่คลิปก็อาจจะใช้ได้อยู่เนาะ เพราะทำเกี่ยวกับ Roblox แล้วก็อนิเมะ อาจจะได้ work อยู่เนาะ คือผมก็ เพราะทำเกี่ยวกับเยอะมากมายดาร์อะไรวะ ดาร์สเปซแมนเหรอ โอ้โห นี่ผมมมไหมเนี่ย ไม่น่าจะมมนะ โอ้โห ย่านสวยอ่ะ โอ้โห อะไรกันเนี่ย มันจะทำเกี่ยวกับอนิเมะ ก็มันจะได้ยากมันจะไม่ยากหน่อยเนาะ ก็ อาจจะผมก็อาจจะแน่ใจว่าผมก็จะทำยังไง อย่าลืมฝากกดติดตามให้พี่ซีด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมโปรโมทให้ผมด้วย ผมก็โปรโมทให้แล้วนะ ไปก่อนละ